นางเอกคนนี้ยิ่งโสดยิ่งสวยเนื้อหอมฟุ้ง หนุ่มยื่นใบคิวสมัครขอรักษาหัวใจ โสดแล้วสวยแถมฮอตเวอร์สำหรับนางเอกคนดังเบลล่า ราณีที่นอกจากงานจะดาหน้าเข้าหาจนกวาดเงินเข้ากระเป๋า ชนิดขี้เกียจจะนับแล้ว เบลล่ายังสวยขึ้นผ่องขึ้น ออร่ากระจายขึ้นทุกวัน ล่าสุดหลังตัดสินใจลบอดีต delete ภาพคู่กับอดีตคนรักทิ้งไปแบบเหลือไว้แค่ความทรงจำ นอกจากนั้นเบลล่าก็เดินหน้าสาดความสวยด้วยการเผยภาพใหม่สวยสดใส และออร่าสุดๆ ด้วยโพสต์ใหม่และแคปชั่นเป็นอีโมรูปหัวใจ สีน้ำเงินบ่งบอกว่าพร้อม move on แบบ strong และมีความสุขท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆ ที่มาให้กำลังใจเพียบ รวมทั้งแววๆมาว่า ตอนนี้เบลล่าเนื้อหอมฟุ้ง มีหนุ่มๆรุมขายขนมจีบ อาสารักษาหัวใจให้เพียบ งานนี้เรียกว่าโสดแล้วดี โสดแล้วมีความสุขสุดๆ ไปเลยจ้า